มามาพี่น้อง กินแล้วก็โตไผโตมันคือว่าค่ะ อืม รสชาติจัด อืม นี่หลายแบบเลยค่ะ ต้นอ่อนเขาเอิ้นอ่านฟันฝ่าอย่างหลายอย่างเนาะเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวเดือนพาตำแรดิชพี่น้องจ้า แรดิชสีชมพูแบบนี้ค่ะ สาวเดือนแบ่งครึ่งเนาะค่ะเนาะ แบ่งครึ่งเนาะค่ะเนาะ ตำง่ายๆเหมือนส้มตำบ้านเราเลยค่ะ สาวเดือนก็สิมีบักเขือเทศหั่นไว้แล้วก็บักนาวมีใส่หมูยอนำค่ะ แล้วก็ใส่บักพริกสดกับบักพริกแห้งค่ะ ตำแรดิชกุ้งดองค่ะ กุ้งดองซีอิ๊วสาวเดือนดองหวานจ้ะพี่น้องจ้า ฉ่ำๆเลยจ้า
ตำพริกค่ะพี่น้องจ๋ายี่สิบห้าหน่วยพริกแห้งพริกสด ตำตำเทลงไปค่ะ บีบบักนาวพริกเปรี้ยวลงไปค่ะ ใส่ทั้งเปียกเลยจ้า อืม หอมบักนาวค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บเคิงก่อนจ้า ประมาณหวานจ้า ใส่ผงนัวไปเลยจ้าใส่หลายก็แซ่บหลายจ้าใส่ปลาร้าแนวแซ่บแนวนัวบ้านเฮาพี่น้องจ้า สามทัพพีจ้า ใส่น้ำปลาสองช้อนจ้า อยากได้น้ำได้หลายก็ใส่นี่ค่ะ น้ำมะขามเปียกจ้าใส่ปลูกจ้าพี่น้องจ้า เฮ้ยสีสันไหมพี่น้อง น้ำลายแตกสวดน้ำยำได้อย่างนี้เลยชิมรสชาติตามใจปากเนาะค่ะเนาะ น้ำส้มตำ ใส่แรดิชเลยจ้า ใส่แรดิชลงไปใส่ทุกอย่างลงไปเลยจ้า ใส่หมูยอใส่อะไรลงไปหมดเครื่องที่เราจะตำใส่นะคะใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ แล้วก็ค้นๆนะคะเนาะ คนคนคนหน่อยนะจ้า สุดท้ายค่ะเติม หอมเปรย์ลงไปจ้า สวัสดีค่ะสาวเดือน ชาแนลจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวเดือนได้ความแซ่บ แซ่บอีหลีจ้า <laughs> มื้อนี้สาวเดือนได้กุ้งอัน กุ้งดองซีอิ๊ว ตำใส่แรดิชพี่น้องจ้า สาวเดือนมีพิธีตำให้เบิ่งพร้อมค่ะแซ่บๆนัวๆเลยค่ะ ผักสาวเดือนมีค่ะอันฟันฟ้าบ่พี่น้อง มักกะเจี๊ยบพี่น้องจ้าแล้วก็ ผักหอมเปรย์เนาะค่ะเนาะแล้วผักอ่า ผักกาด แล้วก็แคบหมูแก้เผ็ดพี่น้อง แคบระเบิดหู <laughs> ก่อนจะกินสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจให้ได้พี่น้องเด้อขอบคุณทุกการรับชมจ้ามื้อนี้สาวเดือน <laughs> มาผู้เดียวพี่น้องมีคนเลี้ยงลูกให้ ก็เลยได้มาแซ่บเนาะค่ะ เคยกินบ่จ้าตำแรดิช ตำแบบแป๊ะตายเลยพี่น้อง มักอยากกินเผ็ดๆมาจ้ะ กุ้งดองแบบฉ่ำๆเลยจ้ะดองมือนึงเต็มๆเลยจ้ะดองไว้เมื่อวานนี่เนาะค่ะเนาะ มามาพี่น้อง กินแล้วก็โตไผโตมันคือว่าค่ะ อืม อืม รสชาติจัด อืม นี่หลายแบบเลยค่ะ ต้นอ่อนเขาเอิ้นอันฟันฝ่าอย่างหลายอย่างเนาะเนาะ คือถั่วงอกเลยพี่น้อง อืม ตำใส่หมูยอ แซ่บๆ แก้หนาว ตัดกระปุ่นของเรา มื้อนี้มาในเต็มชุดนอนค่ะพี่น้อง <laughs> ชีวิตแม่บ้านพี่น้องคือ แต่งแต่หน้าตาเอาโลดพี่น้อง <laughs> เอาหน้าเอาตา <laughs> เสื้อผ้าบ่ต้อง เอาแซ่บเอานัวเนาะพี่น้องเนาะ ลองตำเบิ่งค่ะแซ่บ หัวไชเท้าก็ตำได้แล้วจ้ะตำใส่พวก อาหารซีฟู้ดแซ่บ อืม ลืมสอนหน่อยแล้ว สวปมาแล้วค่ะ มันสดหนัก แซ่บหลายค่ะ แซ่บน้ำต่ำมันเนาะ จิตจัดมากเลย น้ำเทียง มือร้อยคนหน่อยมาแซ่บไปน้องเอ้ยตัวใหญ่ค่ะค่ะกุ้งก็ได้ ไม่หลงปากเลย ปุ่น ตามใจมันอืดเนาะค่ะเนาะ ลาดเอา อืม หมูกระดาษพี่น้องเอ้ย ที่มาตกหนาวค่ะ มันเป็นแดด อืม ขอโทษขออภัย สืบกี่โมงพี่น้องเอ้ย อืม เยอะเหรอ มันเป็นขมๆสักหน่อย ต้นอ่อนอะไรไม่รู้ อืม มาพี่น้อง เผ็ดน้อย จับหลาย บ่เผ็ดกับบ่แซ่บ คือว่า พริกแดงจึงครึ่งอือ แซ่บหลายแซ่บหลาย บีบมะนาวใส่ตัวกุ้ง อืม ฉ่ำ กุ้งฉ่ำฉ่ำค่ะ เข้า น้ำซีอิ๊วดีขนาดเลยค่ะ เข้าเครื่องนะคะเข้าเครื่องที่ห่อใส่ค่ะ ลองข้ามมือใส่ตู้เย็น รอบนี้เผ็ดคักพี่น้องยี่สิบห้ายี่สิบห้าหน่วย เกินมาหาหน่วยปกติยี่สิบ อืม อาจจะเป็นที่พริกแห้งสาวเดือนเปลี่ยนพริกแห้งใหม่ อืม งานใส่งานใส่ก่อน บางคนอดอยู่อดอยาก คือว่าค่ะพี่น้อง อดบ่ได้ค่ะความแซ่บมันแซ่บค่ะ มันก็เลยต้องยัดใส่ยัดใส่เนาะค่ะเนาะ อืม แซ่บคัก ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย ถ้ามีแดดสาวเดือนใส่สีได้ค่ะ ในบ้านเนาะค่ะเนาะ ถ้าหนาวหลายก็ใส่เสื้อ แจ็คเก็ตอีกตัว อืม บดเอาไว้นะ กินมือใหม่ค่ะ เป็นไร ให้กินเอาค่ะ อืม เบิ่เราก็ตัวไพ่ตัวมันแล้วพี่น้องเอ้ยอืม แซ่บอยู่ปากลำบากอยู่ตูด <laughs> มันมักเป็นจั่งซั้นค่ะพี่น้องอืมอืม คำหนึ่งไปแล้วค่ะ หาน้ำกินก่อน <laughs> เอาละพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บจ้ะแล้วแต่บักนาวบักพริก <laughs> พวกเครื่องมันเนาะค่ะเนาะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า มักคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจสาวเดือน ชาแนล แล้วก็สาวเดือนแฟนเพจนะคะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจที่สนับสนุนสาวเดือนตลอดมานะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะจ้าสวัสดีจ้า